และนี่ก็คือน้องชายฝาแฝดของผม ชาวโอชี่ทั้งหลาย อย่าลืมกดสมัคร Membership นะครับ จะมีสิทธิพิเศษมากกว่าคนอื่นมากมายเลยตรงนี้กดเลยกดเลยกดเลย สวัสดีครับโอปป้าทัชชีและแล้ววันนี้มันก็มาถึงวันที่ผมตัดสินใจจะเปิดหน้าคนในครอบครัวผม ให้ทุกคนได้เจอคนที่ผมจะเปิดหน้าครอบครัวในวันนี้ นั่นก็คือ น้องชายฝาแฝดของผมคือหลายคนก็อาจจะไม่รู้นะครับว่าผมมีน้องชายฝาแฝดอยู่ด้วยหนึ่งคน หลายคนอาจจะเคยเห็นมันผ่านไอจีผมมันเนี่ยและวันเนี้ยผม จะยก อาจุม่าให้น้องชายผมครับ
เฮ้ย แกเห็นฉันเป็นสิ่งของเหรอ
ไม่ใช่สิ่งของ
แกจะยกฉันให้ใครก็ได้เหรอทัศน์
ยกไม่ได้เพราะแกน้ำหนักเยอะมาก ฉันรู้สึกว่าเรื่องระหว่างเราอ่ะมันเป็นไปไม่ได้จริงๆว่ะเรื่องดีมันก็มีแหละแต่กินปากแกก็ไม่เคยหายสักทีฉันรับไม่ได้
แกจะให้ฉันโสดเหรอ
ฉันไม่แกโสดหรอก ฉันจะคุมถุงชนแกวันนี้ผมจะยกแฟนให้น้องชายสาวแฝด1 วัน
เฮ้ยทุกคนเขาไม่เข้าใจทำไมเขาเป็นแฟนที่ไม่ดีกับทัศน์หรอทำไมทัศน์ต้องยกเขาไปให้คนอื่นด้วยอ่ะ
ก็บอกว่ายกไม่ได้ไงแกมันตัวหนัก
แต่ทัศน์จะเสียใจที่ทำแบบนี้
ตอนนี้เราก็ถึงที่บ้านน้องชายผมแล้วนะครับตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นไหมแกเคยเห็นน้องชายฉันแล้วแกเคยเห็นน้องชายฉันแล้ว และนี่ก็คือ น้องชายของผมครับทุกคน ผมไม่เคยเปิดตัวให้ใครดูมาก่อนครับว่าหน้าตาน้องชายผมเป็นไงแต่วันนี้ทุกคนจะเห็นพร้อมกันณบัดนาว ไปไหนวะ เอาคัด
1 hour later.
และนี่ก็คือน้องชายฝาแฝดของผม ให้เหมือนกันไหม
ไม่เหมือนครับ ถ้าถามว่าสีผมไม่เหมือนครับคือผมของผมน่ะเป็นสีเขาเรียกว่า
ผมเป็น ทำไมอะ
Dark Blue Hawaii 10 bit เฉดที่ดอกจัน 2758 ผมเรียน grading สีมาจากออกฟอร์ดนะครับผมอเวนเจอร์นี่ผมแบบเป็นคนทำสีหนังให้ภาพยนตร์นี่แหละเลยเข้าใจเรื่องสีแบบลึกซึ้งไง
หมายถึงว่าไปทำสีผนังให้เขา
ไม่ใช่ จะบ้าเหรอ
นี่คือน้องชายผมนะครับไหนแนะนำตัวเลยครับ
สวัสดีครับ ชื่อโอปปี้ครับ
พี่เลย
โอปปี้ทัชชา
สังเกตครับหน้าเหมือนกันแทบจะเป๊ะดู คือไม่มีใครรู้นะจริงๆแล้วผมกับน้องโอปปี้เนี่ยเป็นพี่น้องกันอะตั้งแต่ชาติที่แล้วเลยนะใช่ปะใช่แล้วชื่ออะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> พี่จะให้ผมทำอะไร
พี่ชายจะให้น้องหนึ่ง
ฮะพี่จะให้ผมซื้อของอะไรก็ได้ใช่ไหมขอบคุณมากครับพี่โอ้พี่จะเลี้ยงผมอ่ะวันนี้ซื้ออะไรก็ได้
ผม ว่ามึงกลับบ้านแล้ว
รองเท้าอะไร
วันนี้นะครับพี่จะยกแฟนของพี่ให้น้อง1 วัน
ไม่เอาครับ
ไม่มีใครอยากได้หรอกวะ
คลิปแล้ว
ไม่เคสมาแล้ว ออร่าของฉันมันแย่ง3 2 1
ตอนนี้ผมอยู่กับอาซิมนะครับ อาซิม
ไปอายุเท่าไหร่
อายุพี่-8อะ เท่าไหร่อ่ะ
อายุเท่าไหร่ครับ
ไปอายุ19เหรอ
ไม่พี่อายุ35ไหม
ไม่ใช่แล้ว
เอามา
นี่คือสิ่งที่คุณต้องพาแฟนสุดที่รักของคุณไปทำภารกิจวันนี้
กฎของการเป็นแฟนต้องให้อาจุมม่าถูกใจสิ่งนี้สอบถามประวัติร้านอาหารขนมปังช้อปปิ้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 งเดี๋ยว
ปัง
ฟังมาจากไหนวะ
ขนมปังอะ
ว่าร้านขนม
ร้านขนมอันนี้คืองบของคุณวันนี้ คุณใช้ทุกอย่างได้หมดเลยครับ
ปกติผมใช้แต่เงินสดอ่ะ
เดี๋ยว คือวันนี้นะครับผมจะเป็นแค่โชเฟอร์คือผมจะไม่ก้าวก่ายอะไรคุณเลยคือแบบว่าผมไม่หึงผมไม่ห่วงอยู่แล้วคือคนอย่างผมอะ
นะ อันแน่ใจเหรอ
แน่ใจครับ
ปกติฮะเก๋เจ้าชอบบ่นว่าทำไมไปไม่เคยเปิดประตูให้เหมือนโอปป้าเปิดให้แฟนเลยเพราะคุณแหละทำให้ผมโดนด่า
อะไรวะ
เพราะคุณเลยผมคบกับเพื่อนมาไม่มีเพื่อนคนไหนเปิดประตูให้แฟนไปเชิญเปิดประตูเองต้องช่วยตัวเองให้เป็นนะดูครับเปิดประตูแทบไม่เป็นเลย
อ้าว
เห็นไหมถ้ามันไม่ใช่อัตโนมัติเขาก็คงไม่มีแรงเลื่อน
โอเคละ
เชิญครับเชิญเลือกที่นั่ง
แปลว่าคุณเป็นคนมองการไกลมากนะคุณเป็นห่วงผู้หญิงไงว่าอนาคตเขาจะเปิดประตูเองไม่ได้ตอนที่ไม่มีคุณใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่ที่เขาอาจจะขึ้นรถไม่เป็นเลยก็ได้นะถ้าเราเปิดประตูให้ตลอด
อ๋อ เฮ้ยนี่ครับเป็นอีกมุมมองนึงนะครับของคนที่แบบว่าทำอย่างนี้นะฮะวันนี้นะครับผมโชเฟอร์โอปป้าทัชชี่นะครับจะพาทุกคนไปสู่สุคติ ไม่เป็นไรตัดทิ้ง <laughs> ตอนนี้ให้โอกาสทุกคนเก็บเกี่ยวข้อมูลครับว่าแต่ละคนชอบอะไรยังไงสไตล์เป็นยังไง
มันมีแฟนคนไหนเขามาทำอย่างนี้กันบ้างให้ผู้ชายคนอื่นมาเป็นแฟน1 วัน
โอปป้าไม่ให้เกียรติแฟนตัวเองเลยอ่ะ
เอ
โอ้ยผมให้ความรังเกียจเขาทุกวันเลยครับ
อ
ผมรู้อะไรอย่างหนึ่งครับ
ครับผม
อืม
คือเมื่อกี้ผมได้เก็บประวัติมาแล้วอาจุมม่าเรียกโอปป้าว่าบี้
อ๋อ
ใช่
แสดงว่าโอปป้าต้องเรียกอาจุมม่าว่าเดอะสกา
คุณรู้ได้ไงครับเนี่ยคือก่อนอาจุมม่าเป็น
เนี่ย
FC ของพี่บี้เดอะสกาตั้งแต่สมัยแบบกโกที่ไหนเลยนะ
กลัวที่ไหนเกรงใจหรอกนะ
อ๋อ
โอ้ยเก่ามากนะแต่มันไม่เพราะอ่ะชื่อผู้หญิงเนี่ยนะเดอะสกา
คุณอยากตั้งชื่อใหม่ให้เขาไหมล่ะ
อาม่าไหม อาซิม
ไม่ดูแก่ขนาดนั้นวะไป
ชื่ออาซิมด้วยเนาะ
ดูแก่จัด
รับชื่อนี้ไหมครับอาซิม
เลือกได้ด้วยเหรอ
ไม่น่าเลือกได้ละ
เอ
เอาอาซิมอาชอบกินอะไรครับอาซิม
อ
อาซิมชอบกินอะไร
ไม่ฟังแล้วมันขนลุกอะไปพี่ชอบกินทุกอย่างเลย
ทุกอย่างชอบเป็นอาหารไทยญี่ปุ่น ฝรั่งอินเดียหรือปากีสถาน
ชอบ เฮ้ยมีด้วยเหรอวะ
ไม่มีหรอกจะไหลไปเลยเดี๋ยวผมจะพาไปกินร้านที่ไม่เคยกินเป็นอาหารอินเดียร้านไม่ต้องจำเป็นอยู่ในห้างก็ได้ครับมันก็จะเข็นอยู่ข้างนอกให้แหละอะไร
วิส คน
ไปมองเขาไปว่าเขาชอบกินอาหารอะไร
เห็นใน story ใช่ไหมที่อาซิมชอบลงกับโอปป้าที่เห็นบ่อยสุดน่าจะเป็นอาหารญี่ปุ่นกับพวกปิ้งย่าง ก็เป็นปิ้งย่างญี่ปุ่นขนมหวานแหละครับอาซิมน่าจะชอบกินรัง
ลังนก
แล้วมันขนมหวานยังไงวะอันนั้น
อ้าวเอาพื้นฐานของผู้หญิงเลยนะผู้หญิงน่าจะลองเข้าร้าน After You ครับผม เป็นไปได้
อยู่แล้ว
หิวแล้วเหรออาซิมเราจะพาอาซิมกินนะเดี๋ยวเราเดินดูก่อนเดี๋ยวไม่เรื่องเยอะแต่อาจจะหน้าบูดตอนกิน อาซิมอยากกินอะไรครับ
อยากกินอะไรก็ได้ที่แบบไม่อ้วนคลีน
กินคลีนเหรอ
หอม
สลัดไหม
ไม่ชอบกินผักอ่ะ
ไม่ชอบกินผักแต่อยากกินคลีนอะไรวะเนี่ย ตอนนี้นะผมเดินจนหมดห้างแล้วก็ไม่รู้อาซิมอยากกินอะไรเอางี้เดี๋ยวสองคำถามไทยกับเทศเอาไหน
ได้หมด
จะรู้ไหมเนี่ยไทยกับเทศยังไม่ตอบเลยสมมติว่าอาซิมจะตายอยู่แล้วโดนโทษประหารชีวิตอาหารสองมื้อสุดท้ายมาให้กินเป็นอาหารไทยกับอาหารต่างประเทศคุณเลือกได้อย่างเดียวจะเลือกอะไร
อาหารไทย
อาหารไทยใช่ไหม
แซ่บ
แซ่บๆโอเคครับนุ่น ร้านกับข้าวกับปลา
ทุกคนเราต้องรอดูนะคะว่าไปจะเลือกเมนูอะไรให้เขาแล้วเขาจะชอบหรือเปล่าเพราะว่าอาหารไทยมันมีทั้งที่เขาชอบแล้วก็เขาไม่ชอบเว้ย
เดี๋ยวถามต่อว่าก่อนตายจะกินเมนูไหน
เมื่อกี้โกงเลยอะไรวะเนี่ย
มาเลือกเมนูให้ถูกใจอาซิมครับง่ายๆคุณเป็นคนภาคไหนครับ
ภาคกลาง
ภาคกลางนะ
สวัสดีนี่ Google เองจริงๆแล้วอาจุมม่าเป็นคนระยองซึ่งระยองอยู่ในภาคตะวันออกนั่นเองจ้า
ก็หนีไม่พ้นปลากระพงทอดน้ำปลาชอบไหม
ไม่บอก
อ๋อต้องกินก่อนแย่ละเป็นคนภาคกลางนะครับก็หนีไม่พ้นอย่างหนึ่งคือต้มยำกุ้งชอบกินเผ็ดไหม
ชอบกินเผ็ด
เป็นคนกินเผ็ดต้องมีความเข้มข้นเอาน้ำข้นครับ
เผ็ดกับไม่เผ็ดมันเกี่ยวอะไรกับคนไม่คน
กินคลีน เอาเป็นข้าวกล้องสามเนี่ย
ข้าวไรซ์เบอร์รี่สามจาน
ข้าวไรซ์เบอร์รี่
มาอีกสักเมนู
สักเมนูหนึ่ง เมนูต่อไปนะครับผมเราเอา
ยำ
กุ้งแช่อันนี้ไม่เกี่ยวนะอยากกินเองอาซิมเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
กาญ
จังหวัดอะไร
อ๋อระยอง
บ้านอยู่ระยองติดทะเลถ้าย้อนกลับไปบรรพบุรุษของเขาเขาน่าจะแบบว่าทำพวกการประมงอะไรอย่างนี้
อ๋อบรรพบุรุษเขาเป็นคนจีนนะครับ
อ๋อเหรอ ไม่ทำประมงเหรอ ไม่เป็นไรครับเราก็จะเดินหน้าต่อไปเราจะสั่งปูผัดผงกะหรี่ครับขึ้นชื่อของคนระยอง
อ้าว
เปล่าคุณมั่ว คนระยอง
มั่วแล้ว
ทุเรียนนะ
มั่วจะหายเลย
มีทุเรียนไหมครับร้านนี้มีทุเรียนไหม
มีค่ะมีข้าวเหนียวทุเรียนนะคะ
เอาข้าวเหนียวทุเรียนนะ
เดี๋ยวเรามาดูนะครับทุกคนว่าอาหารหมาจะถูกใจไหม
อาหารหมาจะถูกใจ
อาหารหมา
นี่นะคะเป็นของที่ไปเนี่ยเลือกมาให้เขาค่ะบอกว่าเขาชอบกินเขาอยากรู้เหมือนกันว่าทัดคิดว่าเขาชอบกินอะไรบ้าง
ฉันว่านะ อันนี้ อันนี้ อันนี้แล้วก็อันนี้ใช่ไหม
ถูกมาเลย
ยกเว้นนี้เหรอ
เพราะเขาไม่ชอบกินกุ้งสด
อ้าวจริงๆอ่ะผมอ่ะสั่งมาถูกทุกอย่างนะอันนี้ยกเว้นถือว่าอันนี้สั่งมาให้ตัวเองแล้วเมื่อกี้เฉลย1 2 3แล้วก็ข้าวด้วย ถูกหมดเลย ไง ปลากระพงทอดน้ำปลาปลากระพงทอดน้ำปลาต้มยำกุ้งต้มยำกุ้งข้าวไรเบอรี่ข้าวไรปูผัดผงกะหรี่ผัดผงกะหรี่เอามากินแล้ว
ทำไมเขาไม่มีช้อนส้อมอยู่คนเดียวอ่ะ
อ๋อเอาไม่กินให้ด้วย
เฮ้ยโอ้โหไปเลยก่อนเลยดูดิโอ้โห
เออให้ตัวเองก่อนอ่ะ
ปกติไม่เคยหยิบให้เก๋เก๋ต้องลุกมาหยิบเอง
อ๋อ
จริงไหมเนี่ย
อ๋อ
กลัวแขนเขาไม่มีแรงในอนาคตเราแก่ไปเราไม่ได้อยู่ด้วยแล้วเขาจะได้ดูแลตัวเองได้อ่ะเอามาวางที่เดิม
อ๋อ
อะไรวะ
เชิญ เออเอื้อมงั้นแหละเออถูกต้อง
เออ
อุ้ยน่ากินอ่ะแล้วเนี่ย
ไปเป็นแฟนที่ดีมากเลยนะคะทุกคนแบบว่าตัวเองอยากกินตายไม่
ปล่อยอาซิมตักไปคนเดียว
อร่อยมาน่าชอบเผ็ดๆนะเดี๋ยวเราคัดพริกให้เอาแต่พริกไปนะ
เอาพริกจริงวะ
อือหื
น้ำมา
โอ้ไม่มีมีแต่พริก
อ
ก็บอกเองชอบกินเผ็ดคิดถูกใช่ไหมที่แบบว่าบอกว่าอาซิมเติบโตมากับอาหารทะเลถูกไหม
ใช่ชอบอาหารทะเลมาก
เป็นไงเขาเรียกว่าคำนวณจากบ้านเกิดจะไปจีบใครอะไรอย่างงี้เราต้องรู้นะว่าเขาเกิดไหนเดี๋ยวรู้ว่าพื้นฐานชีวิตเขาเป็นยังไง
เฮ้ย อ๋อ และนี่ก็คือของหวาน
ของหวานมาดูครับอาซิมมาชอบหรือไม่ชอบ เฮ้ย
ๆชอบมาก
จริงเหรอชอบมากเหรอ
เฮ้ย
โอป้าเคยรู้อะไรบ้างไหมครับเนี่ยอันนี้คำนวณจากบ้านเกิดที่ไหนอันนี้จริงๆนี่ไม่รู้
อ๋อ
เป็นไงถูกด้วย
ถ้าเกิดเขาบอกว่าที่ระยองมันดังง้ออ่ะ
เออ
ก็ต้องสั่งง้อแหละครับกินไม่เป็นนะ
จริงเหรอไม่ชอบเหรอ
ไม่กินทุเรียน
เฮ้ย
ไปแต่วันเนี้ยไปมาเป็นแฟนเขานะเว้ย
นะ เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้
เออไปเออโอ้ไป
ไป อี
กินทุเรียนครั้งแรกในชีวิต
ทำไมต้องมากินกับช่องนี้ด้วยเนี่ย
เฮ้ยไปครับด้วยครับด้วย
อ้วกนะ
เฮ้ยไม่อ้วกหรอก
บอกเลยเหรอ
โหไม่เคยกินไม่เคยคิดจะกิน
มันอร่อย
ใช่
จริงเหรอ
ใช่
มาก ไปตัวสั่นเลย
อ๋อครับ เฮ้ย อันนี้นะครับเป็นด่านสุดท้ายเราจะมาเลือกเสื้อกันเราจะเลือกเสื้อคนละชุดแล้วจะมาให้จุมาเลือกทีหลังว่าเขาเลือกของใครดูว่าใครรู้ใจว่าใคร
ได้ง่ายๆครับดูใน IG อาจุมมา
เฮ้ยคุณขี้โกง
ว่าเขาชอบแต่งตัวแบบไหน เอาแบบเต็มตัว เขาเรียกว่าชุดกระโปรงดูแล้วไม่ค่อยใส่ขาสั้นเท่าไหร่หรอกเสร็จผม
อ๋อ เดี๋ยวเรามาดูกันทุกคนว่าระหว่างผมกับไปใครจะเลือกได้ถูกใจจุมมากกว่ากัน เป็นไงบ้างครับได้ไหมฮะคุณมั่นใจว่าเป็นตัวนี้เลยเหรอ
น่าจะนะแล้วคนละเลิกยัง
ผมยังเลือกไม่ได้เลย
เร็วๆสิ
มาคุณเลือกแล้วใช่ไหม
เลือกแล้วครับผม
ผมก็เลือกแล้ว ไปเลือกนานมากเลยบอกก่อน
จริงเหรอ
เหรอ แล้วคนละเลิกยัง
ผมยังเลือกไม่ได้เลย
เร็วๆสิเมื่อกี้เลือกเสร็จแล้วไปซื้อเสื้อผ้าให้เก๋ร้านนู้นละ
เดี๋ยวถึงเวลาที่จะมาเลือกแล้วล่ะแกจะเลือกชุด ของใคร
ไหน ไหน
ระหว่างชุดนี้
สองอันนี้ ชุดนี้กับชุดนี้
กับเสื้อกางเกงนี้
มุ้งมิ้งอ่ะมิ้งอ่ะ มิ้งอ่ะ ก็น่ารักก็น่ารักก็น่ารัก เขาเลือก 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 อันนี้
เฮ้ย
อันนี้ยกขึ้นนะ
เฮ้ยอะไรวะ
ผมชนะนี่แฟนคุณจริงปะเนี่ย
อะไรวะเฮ้ย อะไรเนี่ยทำไมไม่ได้อันนี้
ก็สีมันไม่สวยอ่ะ
แต่มันเรียบร้อยสุดแล้วเนี่ยมันเรียบร้อย
ชอบอันนี้อ่ะสีชมพู
เออ
ดูฟุ้งฟริงมุ้งมิ้ง
ขอเสื้อ สั้นเหรอ
อะไรวะ
โอป้าจบแล้ววันนี้คุณทำให้แฟนคลับทุกคนได้รู้ว่าคุณคือสามีตัวปลอม ไม่รู้อะไรเลย
จ่ายตังค์
ทุกคนวันนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าไปเนี่ยแก้สถานการณ์เฉพาะหน้าได้ดีมาก
ผมมาเลยไม่ได้เตรียมแล้วก็ชนะด้วย
จีกอง ผมอะ ติดแบบชอบเลือกชุดแบบเรียบร้อยให้ไงถ้าเขาไม่ยอมใส่เรียบร้อยแล้วเขาก็ต้องเลือกอันนี้มันเรื่องปกติ
อันนี้เรียบร้อยกว่า
สรุปวันนี้ยกแฟนให้น้องชายฝาแฝดน้องชายชนะไปแต่ว่าไปเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าฉลาดจริงๆนะเขาเลือกจากความคิดไม่ใช่ความรู้สึกครับผม
กลั่นกรองออกมาจากความคิดเป็นความรู้สึกให้เข้าใจผู้หญิงได้มากที่สุดคุณนี่แบบไม่ผ่านเลยเหรอ
นะครับทุกคนถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่ากดไลค์ผมนี้กดกระดิ่ง
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ครับผม
ไปดูนะครับช่องสไปเดอร์นะครับ
SPD
เป็นลูกของผมเองอะครับ
แล้วก็รู้ใครลูกใครพ่อ
โอเคไปแล้วแล้วเจอกันไปบุญ
บ๊ายบาย
ออร่าของฉันมันแยง ออร่าของฉันมันแทง